ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทวีมองกรรมาธิการความมั่นคงสอบปมทักษิณชั้น 14 เนี่ยรุนแรงฝ่าคณะอื่นคำถามคือก็คณะอื่นเนี่ยมันเหยาะๆแย่ๆหรือเปล่าและคดีนี้จริงๆไม่ต้องให้กรรมาธิการความมั่นคงในการตรวจสอบหรอกครับถ้าคุณทวีดูแลกระทรวงยุติธรรมให้มันยุติธรรมตามที่นะครับคุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเรื่องนี้ก็คงไม่ต้องให้กรรมาธิการความมั่นคงมาตรวจสอบแบบนี้หรอกครับประชาชนตั้งคำถามประชาชนต้องการอยากรู้ประชาชนต้องการอยากเห็นข้อมูลที่ออกมามันสวนทางกับที่กระทรวงยุติธรรมได้ออกมาบอกโรงพยาบาลตำรวจออกมาบอกกรมราชทัณฑ์ออกมาบอกคำถามคือคุณทวีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทำอะไรอยู่หรือคุณกำลังช่วยปกป้องนะคนที่กระทำความผิดอยู่หรือเปล่าเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงกรณีคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายรังสิมันต์โรมสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเป็นประธานเรียกกรมราชทัณฑ์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจไปชี้แจงการพักรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ พันตำรวจเอกทวีระบุว่าเจ้าหน้าที่รัฐทัณฑ์ชี้แจงเรื่องเดียวกับกรรมาธิการอื่นเช่นกรรมาธิการการตำรวจหรือวุฒิสภาซึ่งทุกคณะต้องการความรู้แต่คณะกรรมาธิการความมั่นคงมีความแปลกเพราะเอาคนนอกและสื่อมวลชนเข้ามาและจ้องจะถามเจ้าหน้าที่เช่นถามเรื่องเวชทะเบียนซึ่งในช่วง 120 วันที่ทักษิณพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจมีหลักฐานต่างๆมากมายเวชทะเบียนเช่นการตรวจ MRI และทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์จึงอยากนำข้อมูลไปให้เจ้าหน้าที่สื่อมวลชนไม่ใช่บุคคลที่จะมาจ้องหาเศษ จึงอยากนำข้อมูลไปให้เจ้าหน้าที่สอบสวนไม่ใช่บุคคลที่จ้องหาเศษหาเลยพูดให้เกิดความเสียหายกับรัฐบาล คำถามนะครับคุณทวีถ้าคุณทวีอยากจะต้องการเอาข้อมูลไปให้เจ้าหน้าที่สอบสวนปปช.เรียกเวชทะเบียน3รอบแล้วทำไมไม่ยอมให้ครับ ทำไมนะครับวันนี้นะครับทางกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยนะครับเอาความชั่วความเร็วความระยำนะครับเอาออกมาเปิดเผยให้ประชาชนรู้คุณทวีรับไม่ได้นะครับทำไมต้องกลัวครับพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าการออกไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นตามกฎหมายราชทัณฑ์แม้จะเป็นแค่พยาบาลวิชาชีพหรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็สามารถส่งไปได้เพราะอย่างในต่างจังหวัดไม่มีแพทย์ในเรือนจำและการไปอยู่โรงพยาบาลก็ถือเป็นเรือนจำชนิดหนึ่งพันตำรวจเอกทวีกล่าวต่อว่าขณะที่ขบวนการพักรักษาตัวเกิดขึ้นนั้นตนเองยังไม่ได้ลงตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ดูจากรายงานและยังมีการถูกต้องตามกฎหมายทั้งนี้ได้กำชับไปว่าเป็นข้าราชการอย่าได้ไปโต้เถียงทางการเมืองเอาข้อมูลไปให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
หรือผู้มีอำนาจจะให้ได้นะครับซึ่งเรายินดีให้ความร่วมมือคำถามคือปปช.เรียกมา3รอบแล้วคุณให้ความร่วมมือตรงไหนคุณช่วยตอบหน่อยสิครับถ้าคุณให้ความร่วมมือเนี่ยเขาเรียกครั้งแรกคุณก็ต้องสมควรจะให้หรือเปล่านะครับอันเนี้ยมันแถเห็นอันเนี้ยมันโกหกหน้าด้านๆโกหกหน้าตายหรือเปล่าครับแต่ต้องเปิดข้อบังคับของคณะกรรมาธิการสักนิดว่าเมื่อเรื่องนี้เคยสอบสวนแล้วและคณะกรรมาธิการมีหน้าที่เกี่ยวกับความมั่นคงนอกจากนี้เรื่องนี้ผ่านมานะครับฝ่า10คณะกรรมาธิการก็ไม่เห็นมีความรุนแรงขนาดนี้พันตำรวจเอกทวีกล่าวก็ใช่ครับเพราะกรรมาธิการอื่นๆเนี่ยเป็นการที่กรรมาธิการพวกเดียวกับคุณหรือเปล่านะครับคุณกำลังใช้กรรมาธิการของพวกคุณเนี่ยฟอกขาวตัวคุณเองหรือเปล่าพอมาเจอกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยเอาข้อมูลจริงมาเปิดเผยให้ประชาชนรู้คุณดิ้นเป็นหมาโดนน้ำร้อนลวกหรือเปล่าครับคุณทวีครับถามเอาไว้นะครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ